ไปตั้งแต่เด็ก เรื่องราวนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่ความลับมืดที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของอดีตและความจริงที่ไม่น่าเชื่อ อย่าพลาดเพราะความจริงที่แท้จริงจะทำให้คุณช็อกจนต้องหยุดหายใจ ซูซี่ซูซันตีเดินเข้ามาในล็อบบี้ของโรงแรมหรูใจกลางกรุงเทพ เสียงไอเย็นฉ่ำพัดผ่านผิวเธอเบา หาหะ กลิ่นหอมจางๆของดอกมะลิลอยคลุ้งในอากาศ เธอมองซ้ายขวารู้สึกแปลกๆอย่างไม่มีเหตุผล วันนี้เธอมาเพื่อสัมภาษณ์งาน เป็นโอกาสสำคัญที่อาจเปลี่ยนชีวิตเธอได้ ชายในชุดยูนิฟอร์มยืนตรงข้างประตู เขาเป็นรปภ.ของโรงแรม ใบหน้าเขานิ่งขรึมดวงตาคมลึกจ้องมาที่เธอ ซูซี่รู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากอดีต หัวใจเต้นแรงโดยไม่ทราบสาเหตุ มือเธอเริ่มเย็นเหงื่อซึมออกจากฝ่ามือ เสียงของชายคนนั้นทักขึ้น คุณมาสัมภาษณ์ใช่ไหมครับ น้ำเสียงอบอุ่นแต่มีบางอย่างคุ้นหูอย่างบอกไม่ถูก เธอพยักหน้าช้า หาหะ จ้องมองใบหน้าเขาอย่างละเอียด คิ้วที่เข้มจัดแผลเป็นเล็กๆที่หางคิ้ว หัวใจของเธอเหมือนหยุดเต้นไปชั่วขณะ ภาพในความทรงจำวัยเด็กผุดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว พี่ชายของเธอที่หายตัวไปตอนอายุเจ็ดขวบ เขาชอบเล่นซ่อนหาใต้โต๊ะ เขามีรอยแผลตรงจุดเดียวกันจากการหกล้มที่ลานบ้าน เธอก้าวถอยหลังเล็กน้อยมือเริ่มสั่น ขอโทษนะคะ เสียงของเธอสั่น คุณชื่ออะไรคะ ชายคนนั้นนิ่งไปเล็กน้อย สีหน้าของเขาเปลี่ยน เหมือนกำลังต่อสู้กับความทรงจำบางอย่าง ผมชื่อสุเมธ น้ำเสียงของเขาชะงักไปกลางประโยค หรือเคยเป็นสุเมธ ซูซี่ตัวชาไปทั้งร่าง เสียงในหูเธอหายไปเหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นรัว เธอเอื้อมมือไปแตะไหล่เขาเบา หาหะ สุเมธพี่ชายของหนูใช่ไหม ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นช้า หาหะ ดวงตาแดงก่ำราวกับกลั้นน้ำตามานานหลายปี ริมฝีปากของเขาสั่น ซูซี่เหรอซูซี่จริงๆหรือ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง พนักงานต้อนรับหลังเคาน์เตอร์เงียบลง เสียงดนตรีในล็อบบี้กลายเป็นเสียงเบาๆในพื้นหลัง ซูซี่รู้สึกเหมือนยืนอยู่ในความฝัน ความทรงจำเก่าๆไหลทะลักเข้ามาในใจ กลิ่นข้าวไข่เจียวที่แม่เคยทำ เสียงหัวเราะของพี่ชายในสนามหญ้า แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรต่อ สายตาของชายคนนั้นเหลือบไปที่ผู้จัดการโรงแรมที่กำลังเดินเข้ามา ใบหน้าเขาเปลี่ยนไปทันทีจากอารมณ์อ่อนไหวกลายเป็นเคร่งเครียด เราคุยกันทีหลังนะ เขาพูดเร็วๆแล้วหันหลังกลับ ซูซี่มองตามหลังเขา ในใจมีคำถามมากมาย เขาเป็นใครจริง หาหะ หายไปไหนมา ทำไมถึงอยู่ที่นี่ และทำไมถึงไม่บอกใคร แต่ที่แน่ หาหะ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ ซูซี่ยืนนิ่งอยู่กับที่ ขาทั้งสองข้างเหมือนตรึงไว้กับพื้น หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด เธอมองไปยังแผ่นหลังของชายคนนั้น พี่ชายหรือชายแปลกหน้า เขาเดินกลับไปยืนที่ประตูราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซูซี่หันไปมองพนักงานต้อนรับ เธออยากถามอยากรู้ข้อมูลของเขา แต่ปากกลับพูดไม่ออก สมองของเธอเต็มไปด้วยเสียงคำถาม ทำไมเขาต้องปิดบังตัวตน เกิดอะไรขึ้นหลังจากวันที่เขาหายตัวไป ใครกันที่พาเขาออกจากบ้าน เธอสูดลมหายใจลึก แล้วเดินตรงไปยังเคาน์เตอร์ ขอโทษค่ะรปภ คนนั้นชื่ออะไรเหรอคะ พนักงานหญิงชะงักเล็กน้อย ก่อนจะยิ้มจางๆและตอบ คุณสุเมธค่ะ เขาทำงานที่นี่มาได้เกือบหกเดือนแล้วค่ะ ชื่อเดิมชื่อเดียวกับพี่ชาย เธอรู้ทันทีว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ภาพหลอน เธอไม่ได้คิดไปเอง เสียงโทรศัพท์ในล็อบบี้ดังขึ้นแผ่วเบา แต่ในใจของซูซี่กลับร้อนรน เหมือนไฟกำลังลุกอยู่ข้างใน ความจริงบางอย่างกำลังซ่อนอยู่หลังรอยยิ้มนิ่งเฉยของเขา เธอจำได้ว่าแม่เคยบอก ถ้าหนูเจอพี่ชายเมื่อโตขึ้น อย่าไว้ใจเขาทันที เพราะคนที่พาเขาไปอาจยังอยู่ใกล้ๆ คำพูดนั้นดังขึ้นในหัวเธออีกครั้ง และทันใดนั้นเอง สายตาของเธอไปสะดุดเข้ากับบางอย่างที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อของเขา เป็นสร้อยเล็กๆที่ห้อยจากกระเป๋าเสื้อ สร้อยเส้นนั้น เธอเคยเห็นมัน เป็นของพ่อที่ให้พี่ชายไว้ก่อนจะหายตัวไป หัวใจของเธอเริ่มสั่นไหว ไม่ใช่เพราะความดีใจ แต่เพราะสิ่งที่อยู่ในดวงตาของเขา มันไม่ใช่แค่ความเศร้า มันคือความกลัว และการเตือนให้เธออยู่ห่าง หาหะ ซูซี่ขยับถอยหลังอย่างช้า หาหะ ในใจของเธอเริ่มลังเล นี่คือการพบกันของครอบครัว หรือคือการเริ่มต้นของบางสิ่งที่อันตรายกว่านั้น เธอเดินออกห่างจากล็อบบี้ แต่ความรู้สึกเหมือนถูกจับตามองยังไม่จางหาย ทุกย่างก้าวเหมือนมีเงาล่องลอยตามหลัง ซูซี่หยุดอยู่หน้าลิฟต์ มือเธอสั่นเล็กน้อยตอนกดปุ่ม เธอหันกลับไปมองอีกครั้ง เขายังยืนอยู่ที่เดิม แต่แววตาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยความลังเลและคำเตือนเงียบ หาหะ ประตูลิฟต์เปิดออกช้า หาหะ ภายในไม่มีใคร แสงไฟสีเหลืองนวลทำให้ทุกอย่างดูคลุมเครือ เธอก้าวเข้าไป แต่ประตูลิฟต์ยังไม่ปิด เหมือนมีบางอย่างรั้งเวลาเอาไว้ แล้วเสียงก็มาถึง เบาชัดเจนจากด้านหลัง ซูซี่อย่ากลับมาที่นี่อีก เธอหันขวับ เขายังอยู่ที่เดิมแต่ปากไม่ได้ขยับ เป็นเสียงที่เหมือนมากระซิบข้างหู ทั้งที่เขาอยู่ห่างไปหลายเมตร เสียงนั้นไม่ใช่ของเขาเพียงคนเดียว มันเหมือนมีเสียงซ้อนอีกหลายเสียง ผู้หญิงเด็กชายแก่ ซูซี่ถอยหลังไปจนชนกับผนังลิฟต์ มือของเธอคว้าหาปุ่มปิด แต่ก่อนที่ประตูจะปิดลง เธอเห็นบางอย่างสะท้อนอยู่ในกระจกฝั่งตรงข้าม ภาพของพี่ชาย แต่ด้านหลังเขามีเงาอีกคนหนึ่งยืนอยู่ เงานั้นสูงกว่าเลือนลาง ไม่มีหน้าไม่มีเสียง แต่สายตาของมันจ้องมาทางเธอ จ้องลึกเข้ามาในจิตใจ เหมือนรู้ว่าเธอจำอะไรบางอย่างได้แล้ว ประตูลิฟต์ปิดลงในที่สุด เสียงกลไกเบาๆดังก้องในความเงียบ ซูซี่ยืนนิ่งในกล่องเหล็กแคบ หาหะ มือกุมอกหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ความจริงในวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องพี่ชายหายไป แต่มันเกี่ยวกับบางอย่างที่ไม่ควรจำได้อีกเลย และเธอเพิ่งเปิดประตูของมันออก ลิฟต์เคลื่อนตัวขึ้นอย่างช้า หาหะ เสียงเครื่องยนต์เบาๆดังสะท้อนในช่องแคบ ซูซี่ยืนเงียบกับมือแน่น แสงไฟในลิฟต์กระพริบวูบหนึ่ง เหมือนกระพริบเตือนอะไรบางอย่าง เธอเงยหน้าขึ้นมองหมายเลขชั้นที่เปลี่ยนไปทีละตัว แต่บางอย่างไม่ปกติ ตัวเลขเปลี่ยนจากหนึ่งเป็นสอง จากสองเป็นสาม จากสามกลับมาเป็นสองอีกครั้ง แล้วหยุดที่ชั้น บี ชั้นใต้ดินของโรงแรม เธอไม่ได้กดชั้นนั้น และไม่มีใครควบคุมจากภายนอก ประตูลิฟต์เปิดออกช้า หาหะ เบื้องหน้าเป็นทางเดินยาว แสงสลัวพื้นเย็นชื้นกลิ่นอับคละคลุ้ง ไม่มีเสียง แม้แต่เสียงเครื่องดูดอากาศก็เงียบสนิท ซูซีลังเลไม่กล้าก้าวออกไป แต่ก่อนที่เธอจะกดปิดประตู เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากความมืด เธอจำฉันไม่ได้จริงๆเหรอ เสียงนั้นไม่ใช่สุเมธ ไม่ใช่พี่ชายเธอ มันเป็นเสียงของเด็ก เด็กผู้ชายตัวเล็ก หาหะ น้ำเสียงเศร้าเงียบแต่แฝงความเสียน ซูซี่หันไปมองที่มุมมืด และเธอก็เห็นเขา เด็กชายในเสื้อเปื้อนดินตัวเล็กผมยุ่งตาโต ใบหน้าคุ้นตาเหลือเกิน เหมือนใครบางคนในรูปเก่า หาหะ เหมือนตัวพี่ชายในวัยเด็ก แต่แล้วเธอก็ชะงัก เพราะเด็กคนนั้นไม่ใช่แค่คล้าย เขาคือสุเมธตอนอายุเจ็ดขวบ ไม่มีทางเป็นไปได้ เธอพยายามถอยกลับเข้าลิฟต์ แต่มือเล็กๆของเด็กชายเอื้อมมาคว้าแขนเธอไว้ เย็นเฉียบราวกับจับกับน้ำแข็ง สายตาเขามองตรงมาน้ำตาเริ่มคลอ เขาไม่ใช่พี่ฉันใช่ไหม ซูซี่ถามเสียงเบา เด็กชายไม่ตอบ แต่เขาพยักหน้าเพียงครั้งเดียว จากนั้น ทางเดินก็เริ่มมืดลง เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว เงาเคลื่อนไหวตามผนังราวกับมีใครหลายคนอยู่ที่นั่น ซูซี่รู้แล้ว นี่ไม่ใช่แค่การตามหาพี่ชาย มันคือการเปิดประตูของความลับ ที่ถูกซ่อนไว้มานานเกินไป ซูซี่พยายามดึงแขนกลับ แต่แรงจากมือเล็กๆนั้นมากเกินไป เหมือนไม่ใช่เด็กธรรมดา เหมือนมีบางอย่างกำลังยึดร่างเธอไว้ เสียงกระซิบรอบตัวเริ่มชัดขึ้น บางเสียงเหมือนเรียกชื่อเธอ บางเสียงพูดประโยคที่เธอไม่เข้าใจ ภาษาแปลก เร็วซ้อนกันราวกับมาจากหลายปากพร้อมกัน เธอหลับตาแน่น ใจสั่นจนแทบยืนไม่ไหว ขาสั่นมือชาร่างกายไม่ตอบสนอง แล้วทันใดนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นใกล้ข้างหู เธอจำคืนวันนั้นได้ไหม ภาพหนึ่งแล่นผ่านในหัวทันที คืนที่พี่ชายหายไป เธอจำได้ว่าเธอกับเขาเล่นซ่อนหาในสวนหลังบ้าน ตอนนั้นเธอแกล้งซ่อนตัวนาน พี่ชายตะโกนเรียกอยู่หลายครั้ง แล้วอยู่ๆก็เงียบหายไป แม่บอกว่าเขาอาจหลงทาง แต่เธอรู้เขาไม่ได้หลง เธอเห็นอะไรบางอย่างในเงามืดใต้ต้นไม้ บางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ และเธอก็เก็บความลับนั้นไว้ตลอดมา เด็กชายตรงหน้าเธอพูดอีกครั้ง เธอทิ้งฉันไว้ตรงนั้น เสียงของเขาสั่นเครือ น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ตาไม่ละจากใบหน้าเธอ ซูซี่เริ่มหายใจถี่ ความรู้สึกผิดพุ่งเข้ามาอย่างรุนแรง เธอไม่ได้ตั้งใจ เธอแค่กลัว เสียงในทางเดินเงียบลง ราวกับทุกอย่างรอฟังคำตอบจากเธอ ฉันขอโทษ เธอพูดออกมาเบา หาหะ ฉันกลัว ฉันไม่รู้ว่ามันจะพาเธอไป เด็กชายยังนิ่ง แต่มือที่จับแขนเธอเริ่มคลายออก และเงารอบตัวก็เคลื่อนเข้ามาใกล้ รวมกันช้าๆเป็นรูปร่างหนึ่ง สูงผอม ดวงตากลมดำสนิทไม่มีแววตา มันไม่ใช่คน และมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะอยู่ในโลกนี้ ซูซี่ถอยหลังอีกครั้ง แต่ข้างหลังเธอไม่ใช่ลิฟต์อีกต่อไป มันกลายเป็นกำแพงอิฐเก่า เย็นแข็งและปิดสนิทไม่มีทางออก เสียงกระซิบกลับมา ชัดเจนขึ้นรุนแรงขึ้น แล้วเงาร่างนั้นก็พูด ครั้งแรกที่เสียงมันเปล่งออกมา เจ้ารู้แล้วว่าเขาไม่เคยไปไหน ซูซี่มองหน้าเด็กชาย เขากำลังร้องไห้แต่ไม่ได้ขอความช่วยเหลือ เขากำลังยืนอยู่ในฝันร้าย ที่ไม่มีวันตื่น และตอนนี้ เธอก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของมันแล้ว ซูซี่ยืนนิ่ง ร่างของเธอสั่นสะท้าน กลิ่นดินเปียกกลิ่นสนิมและกลิ่นอะไรบางอย่างที่เน่าเปื่อยลอยอบอวลในอากาศ เธอพยายามกลั้นหายใจ แต่กลิ่นนั้นแทรกเข้ามาในจมูกจนรู้สึกคลื่นไส้ เสียงกระซิบเงียบลง เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเธอ และเสียงหัวใจเต้นดังรัว เด็กชายก้าวถอยหลัง ไปยืนข้างเงาดำนั้น เหมือนถูกเรียกกลับ เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของมัน ซูซี่ร้องเรียกชื่อเขา สุเมธ แต่เด็กชายไม่ตอบ เพียงแค่มองเธอด้วยแววตาเศร้า แล้วค่อยๆหายเข้าไปในความมืด เหมือนละลายรวมเข้ากับเงานั้น ซูซี่วิ่งเข้าไป แต่กลับพบว่าทางเดินหายไป ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นห้องสี่เหลี่ยมเล็ก หาหะ ไม่มีประตูไม่มีหน้าต่าง เธอพยายามหาทางออก เคาะผนังทุกด้าน แต่มีเพียงเสียงสะท้อนกลับมา เสียงหนึ่งดังขึ้นอีกครั้ง ช้าลึกเย็นเฉียบ เธอพาเขามาที่นี่ เธอต้องอยู่แทนเขา ซูซี่หันขวับ ไม่มีใครอยู่ตรงหน้า แต่เธอรู้ว่าเงานั้นยังอยู่ มองเธอจากมุมที่เธอมองไม่เห็น เธอตะโกนออกไป ฉันจะไม่อยู่ที่นี่ ปล่อยฉันไป ไม่มีเสียงตอบ เพียงแค่ผนังรอบตัวเริ่มขยับ เหมือนกำลังหายใจ พื้นใต้เท้าเริ่มเย็นเยียบขึ้นเรื่อย หาหะ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น เสียงของเด็ก เสียงของผู้หญิง เสียงของบางสิ่งที่ไม่มีชื่อเรียก เธอหลับตาแน่น หวังว่าเมื่อลืมตาขึ้นทุกอย่างจะหายไป หวังว่ามันจะเป็นแค่ฝัน แต่เมื่อเธอลืมตาอีกครั้ง สายตากลับจ้องตรงไปยังเงาในผนัง และเงานั้นจ้องกลับมา ด้วยดวงตาที่ไม่มีตาขาว ไม่มีความรู้สึก มีเพียงความว่างเปล่าที่ดึงเธอลึกลงไปเรื่อยๆ ซูซี่พยายามเบือนหน้าหนี แต่ไม่อาจละสายตาจากเงานั้นได้ เหมือนถูกสะกด เหมือนแรงบางอย่างดึงให้เธอต้องจ้องต่อไป ดวงตาคู่นั้น มันไม่กระพริบ ไม่กระพริบเลยแม้แต่นิดเดียว และเมื่อเธอมองลึกเข้าไป เธอกลับเห็นภาพในอดีต ภาพที่ไม่เคยจำได้มาก่อน คืนที่พี่ชายหายตัวไป ซูซี่ยืนอยู่ในสวนหลังบ้าน เธอเห็นสุเมธถูกบางอย่างลากเข้าไปในโพรงใต้ต้นไม้ใหญ่ เธอเห็นตัวเองยืนนิ่ง ไม่พูดไม่ร้องไม่วิ่งไปช่วย แค่จ้อง เธอลืมเรื่องนั้น เธอฝังมันไว้ในความทรงจำลึกที่สุด จนวันนี้มันกลับมาหาเธอ เงาในผนังเริ่มขยับอีกครั้ง ค่อยๆแทรกตัวออกมา ไม่มีขาไม่มีแขน เพียงร่างไหลลื่นสีดำสนิท มันเลื้อยเข้ามาหาเธอ แต่ไม่เร็วจนเธอวิ่งหนีไม่ได้ มันเคลื่อนช้าเหมือนต้องการให้เธอจมอยู่ในความหวาดกลัว ซูซี่ถอยหลังจนหลังชนผนัง ร่างเธอเย็นจนชา มือเธอสั่นแต่ใจเริ่มเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมถึงเป็นฉัน ทำไมมันถึงเลือกพี่ฉัน แล้วคนที่อยู่ข้างบนคือใครกันแน่ เสียงเงาดังขึ้นในหัวเธออีกครั้ง ไม่ต้องใช้ปาก มันพูดด้วยความคิด เธอรู้คำตอบแล้ว มันไม่ใช่พี่ชายเธอ ทันใดนั้น ภาพในหัวเธอพลิกกลับ ใบหน้าของสุเมธในปัจจุบัน รอยยิ้มที่เธอเห็น เสียงที่พูดกับเธอ มันไม่ใช่ความอบอุ่นของครอบครัว แต่มันคือการลวง การหลอกให้กลับมา ซูซีเบิกตากว้าง รู้ในวินาทีนั้น เธอไม่ได้บังเอิญเจอเขา เธอถูกเรียกกลับมา และตอนนี้ เธอเข้าใจว่าทำไม เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเธอ มันไม่ต้องการพี่ชายของเธออีกแล้ว มันต้องการเธอแทน ซูซี่หายใจแรง เหมือนปอดของเธอกำลังถูกบีบ เธอรู้สึกถึงแรงกดดันรอบตัว อากาศหนักขึ้นทุกวินาที เงาดำนั้นหยุดอยู่ไม่ไกล มันขยายตัวช้า หาหะ แผ่ไปทั่วพื้นและผนัง ดวงตาคู่นั้นยังคงจับจ้องเธอ ไม่กระพริบ ไม่ขยับ แต่มันเห็นทุกอย่างในใจเธอ เสียงในหัวดังขึ้นอีก เย็นลึกก้องอยู่ในสติ เธอจำได้แล้ว เพราะเธอเป็นคนปล่อยให้เขาไป และเพราะเธอเห็นทุกอย่างแต่ไม่หยุดมัน ซูซี่ทรุดลงกับพื้น เธอไม่รู้ว่าน้ำตาหยดลงตั้งแต่เมื่อไหร่ มือเธอกุมศีรษะแน่น ใจหนึ่งอยากขอโทษ อีกใจหนึ่งอยากวิ่งหนีให้ไกลที่สุด แต่เงาดำไม่ได้ให้ทางเลือก มันเลื้อยเข้ามาชิดตัวเธอ เหมือนจะหลอมรวม เหมือนจะกลืนกินความรู้สึกผิดนั้น และทันใดนั้นเอง เสียงเล็กๆก็ดังขึ้น เสียงเด็กชาย เสียงพี่ของเธอ อย่ากลัวมันหลอกเราได้แค่ตอนที่เรากลัว ซูซี่เงยหน้า รอบตัวเงียบอีกครั้ง เหมือนเสียงนั้นมาจากข้างใน ไม่ใช่เสียงผี ไม่ใช่ภาพหลอน แต่เป็นความทรงจำสุดท้ายของพี่ชายที่ยังเหลืออยู่ในเธอ เธอกำมือแน่น ลุกขึ้นยืนช้า หาหะ เงาดำขยับถอย ราวกับมันรู้ว่าเธอกำลังเปลี่ยนไป แสงบางอย่างเริ่มส่องออกมาจากตัวเธอ อุ่น นิ่ง เหมือนแสงจากอดีตที่เธอเคยลืม เสียงกระซิบรอบตัวหยุดลงทันที เงาดำหยุดนิ่ง ดวงตาดำสนิทของมันกระพริบครั้งแรก เธอยังจำรักครั้งสุดท้ายที่มีให้เขาได้อยู่ มันพูด เสียงของมันเปลี่ยนไป ไม่ใช่เย็นชาอีกต่อไป แต่เหมือนกำลังสั่นกลัว ซูซี่เดินเข้าหาเงานั้น ไม่ถอย ไม่สั่น แม้หัวใจจะเต้นรัวแทบทะลุอก เพราะตอนนี้ เธอรู้แล้ว สิ่งที่มันต้องการไม่ใช่แค่ตัวเธอ แต่มันต้องการให้เธอลืมความรักนั้นไปตลอดกาล และเธอจะไม่ยอมให้มันได้สิ่งนั้นอีกต่อไป เธอก้าวไปข้างหน้า ทีละก้าว เงาดำนั้นเริ่มหดตัว มันเลื้อยถอยหนี ร่างมันสั่นไหว เหมือนเผชิญกับสิ่งที่มันไม่สามารถควบคุมได้ ซูซี่เอื้อมมือออกไป ปลายนิ้วของเธอสัมผัสกับแสงที่แผ่ออกจากตัวเอง มันอุ่น มันนิ่ง และมันคือความจริง ที่ไม่ได้หายไปไหน เธอพูดเสียงเบา แต่มั่นคง เขายังอยู่ในใจฉันเสมอ ทันใดนั้น แสงสว่างก็แผ่กระจายออกไปรอบห้อง เจิดจ้า ทะลุผ่านผนัง ทะลุผ่านความมืด เงาดำนั้นกรีดร้อง เสียงแหลมสูงแตกพร่า ไม่ใช่เสียงมนุษย์ แต่เป็นเสียงของบางสิ่งที่ถูกตัดขาดจากแหล่งพลังของมัน มันค่อยๆ ละลาย จากร่างไหลเลื่อน กลายเป็นเงาจาง หาหะ แล้วจางหายไปกับอากาศ ห้องกลับมาเงียบ ผนังรอบตัวกลายเป็นสีขาวซีด พื้นไม่เย็นอีกต่อไป ซูซี่ยืนอยู่กลางห้อง หายใจหอบ แต่นิ่ง เธอรู้สึกถึงบางอย่างที่เปลี่ยนไปในตัว เหมือนบางอย่างที่เคยปิดล็อกไว้ ถูกปลดออก แล้วเสียงสุดท้ายก็ดังขึ้น เสียงอ่อนโยนเสียงพี่ชายเธอ ขอบใจที่ยังรักฉัน น้ำตาซูซี่ไหลลงช้า หาหะ เธอหลับตา ยิ้มบาง หาหะ หัวใจอุ่นขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง ประตูลิฟต์อยู่ตรงหน้า แสงไฟกลับมาเป็นปกติ และเสียงของโลกภายนอก ดังเข้ามาอีกครั้ง เธอก้าวเข้าไปในลิฟต์ หันกลับมามองห้องนั้นอีกครั้ง ไม่มีเงา ไม่มีเสียง มีเพียงความว่างเปล่า และความสงบ ที่ไม่เคยมีมาก่อนในชีวิตของเธอ ประตูลิฟต์ปิดลงช้า หาหะ ซูซี่ยืนอยู่คนเดียวในนั้น แสงสีขาวนวลอบอุ่นส่องลงจากเพดาน ไม่มีเสียงแปลก หาหะ ไม่มีการกระพริบของไฟ มีเพียงเสียงเครื่องยนต์เบาๆที่ค่อยๆขับเคลื่อนเธอขึ้นไป เธอมองตัวเลขบนหน้าจอ สาม สี่ ห้า ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ แต่มันไม่เหมือนเดิม หัวใจเธอยังคงเต้นแรง แต่ไม่ใช่จากความกลัว มันเป็นความรู้สึกบางอย่างที่ยากจะอธิบาย เมื่อประตูลิฟต์เปิดออก เธอก้าวออกมา ตรงหน้าเธอคือโถงทางเดินชั้นบน พนักงานโรงแรมเดินผ่านไปมา แขกยังคงพูดคุยเสียงหัวเราะยังมีอยู่ ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ซูซี่เปลี่ยนไป เธอมองไปที่เคาน์เตอร์ สุเมธหรือใครก็ตามในรูปลักษณ์ของเขา ไม่อยู่ที่นั่นแล้ว ไม่มีใครเหมือนเขาอยู่ในละแวกนั้นเลย แม้แต่เงาของเขาก็ไม่มี เธอเดินไปยังโต๊ะต้อนรับ ถามพนักงานอีกครั้งด้วยน้ำเสียงมั่นคง ขอโทษค่ะ พนักงานที่ชื่อสุเมธยังอยู่ที่นี่หรือเปล่า พนักงานเงยหน้ามามองเธอ สับสนเล็กน้อยก่อนตอบว่า ขอโทษค่ะโรงแรมเราไม่มีพนักงานชื่อนั้นเลยนะคะ ซูซี่พยักหน้าเบา หาหะ ไม่ตกใจ ไม่สงสัย แค่ยิ้มเล็กน้อยเหมือนยอมรับทุกอย่าง เธอเดินออกจากโรงแรม แสงแดดอ่อนๆสาดลงบนใบหน้า อากาศบริสุทธิ์ไหลเข้าสู่ปอด ครั้งแรกในรอบหลายปี ที่เธอรู้สึกว่าได้หายใจจริง หาหะ และในจังหวะที่เธอกำลังจะข้ามถนน ลมแรงวูบหนึ่งพัดผ่าน เสียงกระซิบแผ่วเบา แค่คำเดียว ลาก่อน เธอหยุดยืน หันมองไปทางโรงแรม ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เธอไม่เห็นอะไร แต่เธอรู้ เขาได้ไปต่อแล้ว และเธอก็พร้อมที่จะไปต่อเช่นกัน ซูซี่ยืนอยู่บนฟุตบาท ลมหายใจของเธอสม่ำเสมอขึ้นเรื่อย หาหะ เสียงจราจรดังไกลๆคล้ายโลกภายนอกกำลังรอรับเธอ เธอสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่าในอก เหมือนบางอย่างในตัวเธอถูกปลดปล่อย ความรู้สึกผิดความกลัวความเศร้า ค่อยๆจางหายไปอย่างช้า หาหะ สายตาของเธอมองไปยังฟ้าสีครามใส เมฆขาวลอยผ่านเบา หาหะ ชีวิตเหมือนกำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ซูซี่เดินก้าวแรกออกไป ก้าวเล็กๆแต่มั่นคง พร้อมกับเสียงกระซิบที่หายไปในสายลม ครั้งนี้ไม่มีใครจะพรากพี่ชายของเธอไปอีกแล้ว และไม่มีอะไรจะพรากเธอจากความจริงใจและความรักที่เธอมี บนเส้นทางใหม่ ซูซี่จะเดินไปข้างหน้า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ซูซี่เดินผ่านถนนที่คุ้นเคย ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความหวัง เธอไม่กลัวอีกต่อไป แม้ว่าอดีตจะยังคงเป็นความลับที่ไม่อาจเปิดเผย เสียงหัวใจของเธอดังก้องในความเงียบ เหมือนเตือนให้รู้ว่า ชีวิตต้องเดินต่อไป ในระยะไกล แสงแดดทอดยาวลงบนพื้นถนน ซูซี่หันกลับมามองโรงแรมอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่มีเงามืดไม่มีเสียงกระซิบ มีเพียงแสงสว่างที่อบอุ่น และความรู้สึกว่าทุกสิ่งกำลังเริ่มต้นใหม่ เธอเดินจากไปอย่างมั่นใจ พร้อมกับความรักที่แท้จริงในใจ และความทรงจำที่ไม่เคยจางหาย ซูซี่หยุดเดิน เงยหน้าขึ้นมองฟ้าอีกครั้ง ลมอ่อนพัดผ่านผมเบา หาหะ เหมือนบอกลาอดีตที่เคยหนักอึ้ง ในใจของเธอ ความสงบเข้ามาแทนที่ความสับสน ความรักและความทรงจำกลายเป็นแสงสว่างนำทางในความมืด วันนี้ เธอพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ พร้อมที่จะก้าวเดินด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง และไม่ว่าอนาคตจะพาเธอไปที่ไหน เธอจะไม่ปล่อยให้ความกลัวและความเจ็บปวด มาขัดขวางความสุขของเธออีกต่อไป ด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ซูซี่เดินจากไป ท่ามกลางแสงแดดยามบ่ายที่อบอุ่น พร้อมกับหัวใจที่เบาและอิสระ